เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ ราคาเพียง 27,500 บาทเท่านั้นเองครับ กันแดดกันฝนดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ เป็น Toyota Corolla ตอง1นะครับ Toyota อึดถึกทนแน่นอนสำหรับท่านที่หารถไว้ใช้งานครับคันนี้ก็คุ้มๆครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษีปี 66 นะครับ รถเจ้าของใช้งานอยู่ประจำนะครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้งภาษีขาดครับ 27,500 บาทนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันนะครับ มาชี้เป้ารถใหม่ๆท่านผู้ชมได้เลือกกันทุกวันครับ คันนี้เป็นเครื่องหัวฉีดครับเกียร์ธรรมดาติดแก๊สนะครับ ล้อแม็กเล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลห้องเครื่องก็ตามนี้เลยครับ ตามรูปนะครับตะเข็บก็ดูเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยยับนะครับ แต่มีที่เจ้าของเขาทำสีมานะครับ ภายในครับเบาะหุ้มหนังเกียร์ธรรมดา หน้าต่างมือหมุนครับ เบาะหนังทั้งหน้าหลังครับ หน้าต่างมือหมุน 27,500 บาทนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับพิกัดดูรถอยู่กำแพงแสน ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ